Construct Validity หรือความตรงเชิงโครงสร้างคืออะไร เราจะมาอธิบายกันสั้นๆครับ ไปเลยครับ ไทย Channel Channel ที่จะพาคุณท่องไปสู่โลกของสถิติ ให้คุณเข้าใจสถิติได้ สวัสดีครับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะเราจะมาพูดเกี่ยวกับความตรงเชิงโครงสร้างหรือ Construct Validity นะครับ มีเขียนบอกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ วันนี้ก็เลยมาทำเป็นวิดีโอเพิ่มด้วย จะนำเสนอโดยใช้เนื้อหาของบล็อกนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างที่เป็นผลมาให้ดูกันนะครับ โอเค เราเข้ามาดูที่บล็อกเลยนะ ก็เป็นหัวเรื่องนี้ครับ Construct Validity ความตรงเชิงโครงสร้างนะครับ มีรูปนี้อธิบายไว้คร่าวๆแบบสั้นๆง่ายๆ คืออะไร Construct แบ่งเป็น 2 ประเภทก็คือ Convergent Validity และ Discriminant Validity เอาง่ายๆว่า Convergent คือดูความเข้ากันข้างใน องค์ประกอบ A มีตัวชี้วัด A1 A2 A3 A4 เหล่านี้เป็นตัวชี้วัดขององค์ประกอบ A หรือไม่นะครับ ส่วน Discriminant มองเรื่องความแตกต่าง มองว่าองค์ประกอบ A B C 3 ตัวเนี้ยมีความแตกต่างกันหรือไม่ A ก็เป็น A B ก็เป็น B และ C ก็เป็น C หรือไม่นะครับ discriminate ก็คือแยกออกจากกันนะครับ เกณฑ์ที่ใช้ตรวจสอบนะครับ ก็จะมี CR มากกว่า 0.7 AVE มากกว่า 0.5 และถ้าเกิดใช้เป็นตัว SGMT ก็คือน้อยกว่า 0.85 แล้วแต่อ้างอิงด้วยนะ แต่ว่าประมาณเนี้ยกำลังโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ square root of AVE มากกว่า latent correlation อันนี้คือสูตรของ Fornell Larcker แล้วก็จะมีสูตรของ Hare ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันนะครับอ่ะมาดูต่อ ดังนั้นนะครับ ประเภทนะว่าไปแล้วตามรูปเมื่อกี้สรุปสั้นๆง่ายๆตามรูปเลยนะ แต่ถ้าเกิดอ่านในบล็อกก็จะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างภาพนี้แล้วกัน อันนี้เป็นงานของจริงๆก็เป็นงานของผมแหละ คือร่วมเขียนกับอาจารย์ที่เป็นทีมงานกันอ่ะมาดูตัวอย่างจริงเลยดีกว่า จะเป็นอันนี้นะครับ จะเป็น paper นะที่อยู่ในอ่านว่าอะไร The Gruyter Brew นะครับ ก็ชื่อเรื่องนี้ครับ Self-Directed Learning Behavior Among Communication Arts Students in a High-Flex Learning Environment at Government University in Thailand นะก็เป็นหนึ่งในทีมงานอ่ะดาวน์โหลดเป็นดาวน์โหลดฟรีนะครับ สามารถเอามาอ่านได้เลย หลักๆของเรื่องนี้คืออะไร คือทดสอบความเป็น SDL Self-Directed Learning ทดสอบว่าเป็นยังไง ใช่ไหม ถูกต้องไหมอ่ะลองดู paper ข้างในนี้กัน ตัว purpose นะวัตถุประสงค์ก็คือทดสอบหลักๆคือ confirm หมายความว่าเราจะยืนยันว่า SDL ประกอบไปด้วยองค์ประกอบย่อย 1 2 3 4 ตึ๊ดๆๆเหล่านี้จริงหรือไม่ครับ ซึ่งไปดูที่ framework กัน ขอชี้ตรงไปเลยนะ เนื้อหาข้างบนเราไม่พูดถึงเราโฟกัสที่ตัวสถิตินะครับปึ๊บมาดูที่รูปภาพกัน นี่คือรูปภาพนะครับไม่เป็นไร นี่คือรูปภาพที่เป็น Concept Framework ของเรื่องนี้นะหลักๆคือ SDL ประกอบไปด้วย 8 องค์ประกอบย่อย Openness Self Concept Initial Learning Responsibility Love of Learning Creativity Positive Orientation และ Problem Solving 8 องค์ประกอบนี้ 8 องค์ประกอบย่อย อยู่ภายใต้ SDL หรือไม่ เนื่องด้วยในเนื้อหาของ SDL เนี่ย มันคือ 8 เรื่องนี้หลักๆ แล้วอ่ะมันมีหลายรูปแบบนะ นั่นคือในมุมมองของการวิจัย นี่มาโฟกัสว่า โอเค ฉันขอหยิบยกที่ 8 เรื่องนี้มาพิสูจน์ และพิสูจน์ซ้ำเข้าไปอีก ว่าไอ้เจ้า 8 เรื่องนี้อยู่ภายใต้ SDL จริงหรือไม่ เราจะพยายามยืนยันว่าถ้าคุณพูดถึง SDL จะพูดถึง 8 องค์ประกอบตัวนี้ครับ ดังนั้น ปลายทางของเรื่องนี้คือ second order นะครับอ่ะย้อนกลับมาดูตรงนี้ปุ๊บนี่ ใน table ที่ 3กำลังจะอธิบายบอกผลว่า ในแต่ละตัวชี้วัด ซึ่งมันคือ first order เห็นไหมครับ ชื่อตาราง CR and AVE of first order CFA ดังนั้นไอ้เจ้า CR AVE ที่เราพูดถึงเนี่ย convergent discriminant เหล่านี้กระทำใน first order ลองดูตัวอย่างนะครับ dimension ใช่ไหม openness ก็มี Q ต่างๆ ก็คือ indicator ของเขา self concept ก็มี Q ต่างๆ คือ indicator ของเขา เรานำเสนอค่า mean SD เรานำเสนอค่า factor loading ในวงเล็บ first order นะครับและก็จะมีค่า CR AVE มาประกอบใช่ไหมดังนั้นก็จะมีเหล่านี้ทั้งหมด 8 องค์ประกอบย่อย continue ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บครบแล้ว CR AVE ทั้ง 8 องค์ประกอบย่อย จากนั้นมาสู่ table ที่ 4 คือ discriminant บอกความแยกออกจากกัน ความแตกต่างระหว่างองค์ประกอบ เราเรียงลำดับนะ1ถึง8นะครับ1ถึง8ครับ ก็เอามา cross กัน ตัวเลขในตารางคือ latent correlation และตัวเลขในแนวทะแยงเอียงที่เป็นตัวหนาเนี่ยบอกไว้ value in the diagonal were the square root of AVE ก็คือเป็นค่า square root of AVE ซึ่งเป็นสูตรของ Fornell and Larcker และวิธีการอ่านผลก็คือ ค่าในแนวทะแยงตรงเนี้ยเนี่ยทุกตัวเนี่ยทั้ง 8 ตัวเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับ ค่า latent correlation ข้างในมีค่าสูงกว่า อย่างเช่น จุด82 มากกว่าไหม จุด83 มากกว่าไหม จุด83 ตรงนี้นี่มากกว่าซ้ายมือนี้ไหม ถ้ามากกว่าก็เป็นอันตัดสินที่ว่า ไอ้เจ้า dimension แต่ละ dimension ทั้ง 8 เนี่ย มีความแตกต่างแยกออกจากกันจริง openness ก็เป็น openness self concept ก็เป็น self concept นะครับและขั้นสุดท้ายของ paper นี้คือ นำเสนอ second order CFA ก็ยกระดับนะครับ ดังนั้นในรูปตรงนี้เราไม่ได้นำเสนอละเอียด แต่ให้รู้ว่าเบื้องหลังภายใต้การวิเคราะห์ มันก็จะมี indicator ใช่ไหมครับ ของ openness indicator ของ self concept indicator ของ learning แต่ละตัวย่อยๆไปของตัวเอง แล้วก็ทำ CFA ที่เป็น second order แบบนี้ แล้วก็มาสรุปว่า โอเค มันใช่ไหม ถ้า loading ผ่านเกินจุด3 p value ผ่านก็ถือว่าใช้ได้ เป็นอันสรุปว่าทั้ง 8 dimension นี้อยู่ภายใต้เรื่อง SEL จริงๆ ฉะนั้นเรากลับมาที่ตัวบล็อกนะของเราบทความในเว็บของเรา ก็ตรงเนี้ยเป็นภาพจากโปรแกรมขอคลิกให้ เป็นปลั๊กอินของ AMOS ที่เจมส์แกสกินเขาเขียนขึ้นมาเพิ่มให้ ก็เราใช้ AMOS ใช่ไหม เรารัน CFA First Order แบบรวมทุกตัวแปรใช่ไหมครับ กดแค่คลิกเดียว มันก็จะปรากฏผล CR AVE และ discriminant เหล่านี้มาให้เราเลย เราก็เอาตรงนี้ไปเขียนตารางต่อได้นะครับ ซึ่งต้องบอกงี้ว่าเท่าที่ลองดู AMOS ไม่เกิน 26 เนี่ย ยังสามารถลงปลั๊กอินได้ แต่ 27 ขึ้นไปเนี่ยไม่ชัวร์ เพราะเหมือนกับว่ามันยังมีความไม่สมบูรณ์อยู่ คือ AMOS เขาก็พัฒนา ตัวเจมก็ต้องพัฒนาตามด้วยว่าเราจะไปใส่ปลั๊กอินตรงไหนเข้าไปถึงยังไงนะครับ ก็เลย ถ้าเป็นเวอร์ชันสูงๆ ก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่ ก็ตรงเนี้ยก็เลยกลายว่า AMOS ออกมาให้ก็คือง่ายใช้ปลั๊กอินก็จะง่าย แต่ถ้าไม่มีปลั๊กอินทำไง คำนวณมือครับ ก็ต้องไปหาสูตร CR AVE แล้วก็คำนวณมือ แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้เป็น discriminant นั้นก็สรุปค่าเป็นว่า CR มากกว่าจุด7 AVE มากกว่าจุด5ใช่ไหม Fornell-Larcker ก็คือ square root of AVE มากกว่า latent correlation Hare ถ้าเป็นสูตร Hare ก็คือในแนวทะแยงจะเป็น AVE ตรงเนี้ยจะเป็น AVE และข้างในเนี่ยนะครับจะเป็น latent correlation square คือยกกำลังสองแบบนี้ แล้วก็ถ้าใช้วิธีการของ STMT ก็น้อยกว่าจุด5มีตัวอย่าง ก็สรุปแบบนี้ก็คือ Construct Validity ทำเพื่อตรวจสอบความตรงว่าแต่ละองค์ประกอบเป็นเช่นนั้นจริงไหม และแต่ละองค์ประกอบแยกออกจากกันจริงไหม ซึ่งควรทำนะเพื่อให้เคลียร์ให้ชัวร์ว่ามันใช่ และถึงจะไปทำ SEM ต่อ มันก็จะดูมั่นคง ดูมั่นใจ ดูน่าจะถือมากขึ้น ส่วนข้อควรระวังนะในนี้ผมสรุปไว้ว่า ควรแสดงรายละเอียดให้ชัดเจน เหมือนตัวอย่างเนี่ย ต้องมี CRAVE ชัดเจน บอกเลยเท่าไหร่ยังไง discriminant ยังไง อธิบายด้วย แนวทแยงคืออะไร ใช้สูตรของใครก็จะบอกไว้ในเนื้อหา แล้วก็รายงานให้มันครบถ้วนว่าคืออะไรครับ แล้วก็อ้างอิงตัวแปร รีวิวมาแล้วเป็นยังไงก็ มานำเสนอให้มันชัดเจน โอเค ก็สรุปแบบนี้นะ ก็ย้ำว่ายังไงการทำ SEM ที่เป็นเป้าหมายปลายทาง เราควรทำ CFA เพื่อแยก เพื่อชัวร์ เพื่อตรวจสอบด้วย บางครั้งเนี่ยเราทำ Regression ธรรมดา ก็ใช้ CFA เพื่อตรวจสอบเรื่องตัวแปรเรื่องตัวชี้วัดได้ มันไม่จำเป็นว่า CFA จะยึดอยู่กับ SEM ไม่ใช่ว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งเท่านั้น ก็คือมองว่า CFA คือ CFA คือ measurement model โมเดลการวัด วัดตรงตัวคือวัดว่ามันใช่ไหม มันตรงไหม แล้วมันแยกออกจากกันไหม ส่วนปลายทางหลังจากนั้นเนี่ย เอาตัวแปรไปทำอะไรต่อ ทำเป็น PathAnalysis ทำเป็น SEM หรือแค่ Regression ธรรมดา ก็แล้วแต่ผู้วิจัยนะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการคำปรึกษาผู้ช่วยวิจัย ผู้ช่วยทำสถิตินะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ มีคอร์สสอนต่างๆ คอร์สติวต่างๆ ก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ลองเข้ามาดูกันได้เลย ก็สุดท้ายอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ เรื่องหน้าเรื่องอะไรก็กดติดตามกันในทุกช่องทางนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดี